สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THiSNEWz นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Battlefield V กันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นปืนนี้เลยครับปืน Sten นี่ฮะรูปร่างหน้าตาของเขาจะเป็นประมาณนี้นะผมเป็นปืนไซส์กระทัดรัดมินิของคลาสหมอนะ แต่เห็นว่าเล็กๆแบบนี้ฮะประสิทธิภาพไม่เล็กนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันแบบนี้เลยโหมดไปเล่นโหมด Conquest ก็ได้นะสภาพเดิมๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าไป เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับแผนที่อ่าอะไรวะ Province นะครับผมโหมด Conquest อ่าดูเหมือนว่าตอนนี้สกอร์ทีมเขาจะนำเราอยู่พอสมควรเลยเดี๋ยวเราลง B ไปก่อนนะครับผม ว่าตรงนี้จะมีเหตุการณ์อะไรไหมข้างหน้ามีคนเจ็บ ข้างหน้ามีคนเจ็บตรงนี้มีคนยิงปืน แตกไปหนึ่ง ไปก่อนแล้วครับ โอ้ย reload ไอ้มากด reload เลยตอนนี้วะเนี่ยผม พลาดเลยฮะเอาใหม่เอาใหม่ โอเค ถือว่าอย่างน้อยเราเปิดตัวแรกได้ครับหัวแตกไป เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพของปืนนี้กันสเตน ปืนสเตนปืนสเตน เดี๋ยวขอลงไปช่วย B ก่อนนะครับ ขอลงช่วย B ก่อน เนี่ย ไหนครับ ไหนครับ ไหนวะ รอก่อนหมอเอ้าไม่รอหมออีก กำลังบอกว่าหมอกำลังมา เขาอยู่ไหนกันนะ ไม่น่าจะมีแล้วหรือเปล่า ไปเอกันเลยต่อ เขานำเราเยอะเลย เอาพวกเราตกใจฮะ ช่วยคนก่อน โอ้โห ใช่ทันทัน มัวแต่ reload ไม่ทันกินแล้วไป เอไหมไป เอไหมเอา เอกัน เพื่อนวิ่งไปไหนวะนะเพื่อน เนียนก่อนครับเนียนก่อน เนียน เอเลยเราเนียน เอเลย เอเค ช่วยเพื่อนมาก่อนเนีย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 น มีคนปาระเบิดมีคนปาระเบิด คนปาระเบิดใส่ผม ไม่รู้ โอ้โหตรงไหนวะตรงนู้นครับไม่เห็น สงสัยว่าไอ้นั่นมันน่าจะเห็นผมนะ ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยครับเกมตึงเกมตึงเอาใหม่ ตรงนี้ก็ยิงปืนกันมาเลยเราจะไปพยายามลง เอ กับ ซี ดีกว่าครับผมเพราะตรงนั้น ค่อนข้างอ่าเดี๋ยวให้ชมปืนก่อน ชมปืนชมปืน อืมเท่ไปลุยต่อ ยาไปพวกยาไป
Keep yourself healthy. I got you.
โอเคขึ้นมา เราช่วยคนได้เราช่วยคนได้ ระเบิดนำไปก่อน ระเบิดนำ อุ้ยเกือบครับเกือบ อันนี้ใครนอนอยู่นี่ เห็นไหมระยะไกลมันจะยิงยากครับ เอ้าแล้วทำไมผมไหลวะเนี่ย เฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ย ผมเดินเองเฉยเลยครับเมื่อกี้ อุ้ยรถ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 ไม่สู้ โอ้ยปีนอะไรปีนดิอ้าวอะไรเนี่ยปีนไม่ได้อีก ช่วยคนเจ็บ
You can move, soldier.
ผมเห็นคนอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้ เกมเป็นอะไรของมันวะ ซีมีซีมีซีมีเข้า ยิงโดนได้ไง ยิงกูโดนได้ไงเนี่ย ยิงกูโดนได้ไงก่อน มีไหม ซีมีครับซีมีเข้าแน่แน่แน่มันยังยิงโดนอ่ะ แน่ ยิงจากไหนก่อนเถอะ ดารูโอ้โหชัดเจนครับสามเอ็ดตายห้า ไปครับผมตอนนี้สเตนถือว่าโอเคนะ ต่อยต้องเน้นระยะประชิดหน่อยครับ ซีเราโดนหนึ่งแล้วเราไปช่วยก่อน อึ๊บ ไป Province Province อันนี้ปืนอะไร เอส ที จี เอส ที จี เคยเล่นไปแล้ว
Here! I know you can use this.
ไม่ตายครับผม ไป ตรงนี้ตั้งป้อมอะไรกัน ไป
Grenade going out!
ขึ้นบน โดนนะระเบิดโดน เอ้า มันรออยู่นู่น โอ้โห อยากรู้ใครเป็น squad leader ครับผม เราไม่สามัคคีกันเลยตอนนี้ เราต้องพา squad เราไปนี่ก่อน อยากรู้จังเลยใคร leader ไม่สั่งการเลยฮะ เราจะอ้อมไป อ้อมไปตลบหลังเขา เราใช้แผ่นอ้อมตลบครับ เราจะใช้แผ่นอ้อม เหมือนได้ยินเสียงคนเดิน เมื่อกี้แวบๆ เฮ้ย โดนเฉย <laughs> ยิงมั่วโดนเฉยฮะ แป๊บนั้นเนี่ยทำไมรู้สึกว่าหน่วงหน่วงวะ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เมื่อกี้รู้สึกว่าเกมมันหน่วงๆนิดหน่อย ออกไปปรับนิดหน่อยฮะ โอเค ยังพอคิดว่าน่าจะตามทันนะ ถ้าร่วมมือกันกว่านี้ครับ ลงกับเพื่อนไม่ได้อีกโอ้ยไม่ได้อย่างงี้สิลงบีนั่นแหละ ไม่นัวเลยเกมนี้ สังเกตดูนะพอผมมาเล่นทอมสันจะเล่นปืนนี้ดีพอผมมาเล่นปืนนี้แต่ผมลองเปลี่ยนไปเล่นปืนอื่นนี่อาจจะเล่นดีก็ได้ครับ ไป
This might save your life.
โอ้ย โอ้ยว่าแล้วหลบไม่ทัน มี sniper ดักมุมตึกฮะ ไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยเหรอ แถวนี้ไม่มีหมอเลยเหรอไม่มีเลยไปตามนั้น <laughs> ชีวิตอนาถเดี๋ยวขอ snipe สักทีดิโดน snipe ยิงเมื่อกี้ ลองลองรีเอนฟิลกับผมสักทักตั้งเปล่าเองอะ เออรีเอนฟิลหน่อยเปล่า อ้าว อะไรของมัน อะไรวะ เฮ้ยงงอะเนี่ย จะเอารีเอนฟิลมาแก้แค้น อ้าว เราไม่สู้ครับผมยันเกาะ ยันเกราะเราไม่สู้ เอ้ยมันเห็นได้ไงก่อนเถอะโอ้โห มันก็เกินไปบางทีอ่ะ น่ะเห็นไหม แต่ชุบเพื่อนก็ไม่ทันอีก โอ้ ไม่โดนไงวะเนี่ยมันบุกแล้ว
We have lost our hold of Objective Baker.
มีเป้า ไม่ตายอ่ะมันโดนนัดเดียวไม่ตายครับ มันต้องสองนัดขึ้นอ่ะ โอ้ย มันรู้นะเนี่ยมันรู้นะเนี่ย เอาละครับผมเรากลับไปเป็นสเตนกันดีกว่าตอนนี้เราโดนตียับเลยฮะเราใกล้จะแพ้แล้ว เรากลับมาเล่นสเตน อันนี้เราโดนตีตื้นเข้าบ้านแล้ว โอ้ย ถ้าถ้าไม่แฮกใครก็สู้ได้วะ โอ้ยให้กูได้มีที่ยืนมั่ง ให้กูได้มีที่ยืนหน่อย พุ่มไปแล้ว ไม่มีที่ลง อ้อมไป เราต้อง อ้อมไป
Charlie is under our control.
อ้อมไปตลบจะเป็นแผนที่ดีที่สุดครับ คอยดูผมทุกคน ทุกคน ผมมาแล้ว อ้าวแต่เพื่อนเอาคืนแล้วนี่หว่า เฮ้ย ฮิปไฟไม่โดนเลยฮะ ตรงนี้กูเข้าสโคปดีกว่าไอ้บ้าเอ้ย เอาไหม อย่างว่าปืน อย่างว่าเนาะ ปืนยังไม่ได้แต่งอะ มาเลย แต่เราไปบีได้ เราไปบีได้ ใครวะ เสียงใครวะ เสียงใครวะ ดูเหมือนว่าเพื่อนกำลังไปเอาจุดไกลๆเหมือนกันนะครับตอนนี้ แต่บีก็มีพวก พวกมันเยอะนะ บีก็ศัตรูเยอะอะอุ้ย อุ้ย ฝั่งนี้มา โอ้โห โดนทุกทาง ไอเนี่ย ไอนี่แหละ ไอนี่แหละ ไอดารูนี่แหละ ชัดเจนเลยเนี่ย ไอเนี่ย แปดสิบสองตายเจ็ดแล้ว ดารูลูลูนี่แหละ โอ้ย เรามาโชว์กากอีกแล้วครับผม กลับมารีวิวปืน นี่ไง จัดไปยิงไปห้าเดทไปสิบฮะ พอจะมาโชว์รีวิวปืนนี่แบบไม่เคยเล่นปืนได้ดีแล้วผม ไม่เข้าใจ หายไปสองวัน เล่นกากเราขนาดนี้เลยวะเนี่ย ประตูอยู่บีนะ ประตูอยู่บี เพื่อนเรากำลังเข้าบีอะ เราเนียนได้ไหม เราจะวิ่งแบบ เราจะเล่นแบบไม่บู๊ละห่ำโอ้ ยิงระยะไกลได้เฉย อ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรา ตอนนี้เรากำลังตีบีกันครับ ได้บีแล้วผม ผมไปช่วยซีก่อน ไม่รู้ใครเป็น squad leader เนี่ย
We have lost our control of objective
โอ้ย ฮ่าอย่างน้อยได้สองครับ เอาสิ มา อย่างน้อยตีตื้นได้ครับ ไม่มีเพื่อนมาช่วยเลย เพื่อนมีไหม เพื่อนมา spawn กูหน่อยดิ ไม่มีใครมา spawn ตรงผมเลย ตอนนี้ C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  โอ้อีนี่ไป ไป E หลายคนครับ เราไปเนียนด้วยดีกว่า โอ้แต่เหมือนว่าจะเยอะเหมือนกันนะตรงนี้ เอามาไงเขาวะเนี่ยกูเพื่อนมึงพวก
Take some bandages.
กูเพื่อนมึง เทียบเลยครับดักเลย ดักเลยบอกเลยบอกเลยว่าดัก บอกเลยว่าดักตรงเนี้ย ไม่ยอมอะ ที่ดักในฐานศัตรู แต่ปล่อยให้เพื่อนดักตรงนี้ผมขึ้นไปลุย ไปแล้ว เพื่อนกูล่อมาให้แล้ว ทะลุเลยเอาให้ทะลุเลย มาสิลงมาดิ ฮ่า อุ้ย แล้วครับเพื่อนเข้าแล้วอุ้ย ผมเห็นไอ้ตัวบักเอ้งเลย
We have control at Objective Charlie.
<laughs> อะไรของผมวะเนี่ย ไป
Enemy will win this battle if you don't step it up.
ฟึบ มีไหม <laughs> ผมทำอะไรของผมวะ <laughs> วิ่งตามรถถังเฉยเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็กู้หน้าขึ้นมาได้แล้วเราเอาคิวนำเดทได้แล้วผม โอ้โห เกือบไปเหมือนกันแล้วเนี่ย ใกล้จะแพ้แล้วผมสงครามใกล้จะจบแล้วถือว่าใช้สเตนได้ไม่คุ้มเลย A โดนเลยอีกแล้วครับผม A โดนก็ต้องลง A ดิพวก เฮ้ย เฮ้ยไอ้ดาลูลูอีกแล้ว สู้ไม่ไหวจริงครับผมเจอพวกแฮกนี่เราสู้ไม่ไหวจริง ทำไงได้ครับแล้วก็ ไม่มีเกมอื่นให้เล่นนะแล้วก็ต้องเล่นเกมนี้แหละ เจอกับแฮกแล้วก็ต้องสู้กับมัน ทำเป็นมองไม่เห็นมันไปก็แล้วกันนะผม คิดว่ามันไม่มีตัวตนเราจะได้ไม่เสียอรรถรสในการเล่นเกม
Bandages, take watch it.
น่ะ ทุกคนเห็นไหม โอ้โห ใครมันจะไป โอ้ เริ่มเซ็งอีกแล้วเนี่ย ใกล้แพ้แล้วใกล้แพ้แล้วไป ไอ้พวกแฮกไอ้พวกเฮียเออขอหยาบคายหน่อยนะครับ อุ้ยไอ้ปุ้ยไอ้เพื่อนเอ้ย ผมไม่รู้จะไปไหนเลยเนี่ยไปตรงไหนก็โดนมันยิงได้แล้วโผล่ไปถึงแบบ ระยะรถมันอะนะนุ่นก็มี นี่ไม่รู้ใช่ไหมนี่ไม่น่าใช่ครับผมอันนี้น่าจะผู้เล่นปกติ เนี่ยไอ้ดารูรูเนี่ยรูรัวเลยดารูอ่ะ อุ้ยเฮ้ยลงไปเอาดีกับเพื่อนดิ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวช่วยเพื่อน เรามาช่วยแล้วเพื่อน เราได้แล้วเพื่อน เราได้ดีแล้ว เราได้ดี อย่างน้อยเราที่เราเราทำมาวันนี้เราก็ได้ดี <laughs> ทำดีได้ดีแล้ว โอเค สงครามจบกันไปแล้ว โอเคนะครับผมก็ตามที่เห็นเล่นกันไปเลยผมสเตนปืนสเตน เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วช่วยไปด่าไอ้พวกโปรกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ